ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยก้าวสู่ทศวรรษที่ ห้า ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า กว่า ยี่สิบสาม ปีกับความแน่วแน่และตั้งใจบริหารงาน กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่ายธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 หมายโม่ธนาคารออมสิน เช็คจ่ายโอนแจ้ง ง่ายในแอปเดียว น้ำแร่มองเฟลอ น้ำแร่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากธรรมชาติ
สำหรับพ่อแม่สำคัญที่สุดคืออนาคตของลูก ถ้าเราไม่คิดลงทุน ต่อไปจะมีเงินส่งเขาเรียนไหม ตัดสินใจแล้วค่ะ ว่าจะเริ่มลงทุนตั้งแต่วันนี้
เตรียมพร้อมเพื่อคนที่คุณรักกับกองทุนเปิดกรุงศรี Life Stage Plus ที่มีการจัดสัดส่วนการลงทุนให้เหมาะกับแต่ละช่วงวัย เพื่อโอกาสรับผลตอบแทนที่ดี สอบถามโปรโมชั่นขอรับหนังสือชี้ชวนโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด และธนาคารกรุงศรีทุกสาขา การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลที่สำคัญของกองทุนให้เข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับก็กลับเข้าสู่รายการปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover ผมรัชพล เหลาวนิชอยู่กับคุณเฟิร์นสิริสิริ ศิรัตยา
ติรัตยาค่ะ
อิสระภักดีนะครับนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่ะตลาดหุ้นไทยก็ยังไม่ไปไหนเท่าไหร่นะฮะ
ใช่ค่ะ แต่ก็ rebound ขึ้นมาได้นะคะ จะเปิดตลาดที่ร่วงลงไปสักประมาณ สามสี่ จุดนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ sideway อยู่ในกรอบ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง นะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบจุดห้าหก ขยับขึ้นมาได้ สามจุดสี่หนึ่ง จุดนะคะ หรือว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า sideway ตามเพื่อนบ้านค่ะ
ครับ
ส่วน หุ้นที่มีการซื้อขายมากสุด ห้า อันดับก็เป็นหุ้นที่มี volume หนาแน่นในช่วงหลายวันทำการนะคะ ทั้ง Jasmine แต่ว่าวันนี้ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ห้าบาทแปดสิบห้า ค่ะ
อือฮึ
ส่วน ไอ ที ดี นะคะ อยู่ที่ แปดบาทสามสิบห้า True Corporation นะคะ สิบบาทสามสิบสตางค์นะคะ ส่วนทางด้านของ เอ โอ ที ท่าอากาศยานไทยวันนี้ขึ้นมาได้ สามบาทนะคะ อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ส่วน Advance ก็ขึ้นมาเช่นกัน สามบาท อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ค่ะ
อือฮึ
อืม
ส่วนตลาดเพื่อนบ้านนี่จีนนี่ทำท่าไม่ ไม่ค่อยดีนะนะลงต่อเนื่องมาหลายวันวันนี้เฉลี่ยเซี่ยงไฮ้ก็ลงไป
ไม่ดี
สองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะลงไป เจ็ดสิบแปดจุดหกห้า อยู่ สามพันสามสิบหกจุดหนึ่งห้า นะฮะแล้วก็ตัว ซีเอส
ค่ะ
ไอ สามร้อยนี่ลงไป เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า หรือ สองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ลงหนักสองสาม
อืม
วันแล้วนะ ก็ตอนนี้อยู่
ใช่
สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดเก้าห้า นะฮะส่วน ฮั่งเซ็ง ก็ นิเคอิก่อนละกันนิเคอิบวกได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หน่อยๆนะอยู่
อืม
ร้อยเก้าบวกมา หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดสามแปด นะฮะ
ค่ะ ญี่ปุ่นเพิ่งประชุมนโยบายการเงินไป
อืม
แล้วก็มติเหมือนเดิมนะคะ ก็คือคงดอกเบี้ยไว้ระดับเดิมนะคะ ก็คือระดับต่ำรวมถึงมีการเพิ่มฐานเงินนะคะ หรือว่า คิว อี ของเขาเนี่ยราคา แปดสิบ ล้านล้านเยนต่อปีต่อเนื่องตามคาดนะคะ แล้วก็
อืม
มีการลด คาดการณ์การส่งออกกับภาคการผลิตว่าจะลดลงนะคะ จากเดิมแต่ไม่ได้บอกตัวเลขไว้ ซึ่งผลกระทบที่บอกเนี่ยญี่ปุ่นบอกว่าน่าจะมาจากอุปสงค์ชะลอตัวในตลาดเกิดใหม่ ซึ่งก็จะกระทบกับภาคเศรษฐกิจของเขาด้วยค่ะ
อืมฮึเอ่อฮั่งเส็งลง เอ่อ ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ หกสิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง
อืม
อยู่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยจุดสามเก้า จีนนี่ทำท่าอาการไม่ค่อยดีเลยนะตลาดหุ้นนะหมายถึงตลาดหุ้นนะ
อืม ค่ะ
อืมก็ดูเหมือนว่านักลงทุนก็กังวลกับไอ้ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวแล้วก็หลายคนคาดว่ามันลึกกว่าที่คิดกันไว้อะนะฮะ
อืมอืม
แล้วก็ด้วยความที่ก็ยังเสียวๆทางเฟดอยู่ว่าพฤหัสนี้จะเอา อีท่าไหนหลายคนก็บอกว่าไอ้ขึ้นปีนี้นะมันขึ้นแน่ดอกเบี้ยเนี่ยแต่มันจะเอากันรอบนี้เลยหรือเปล่าอ่าก็
ที่ Wall Street Journal ค่ะเขาบอกว่าสำรวจล่าสุด
อืม
สิบเอ็ด กันยายนนี้เองนะคะ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนที่เยอะทีเดียวนะคะ ก็คือมากกว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ บอกว่าขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย ส่วนใหญ่บอกว่าขึ้นนะคะ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
รูเบิร์กสำรวจไป หนึ่ง กันยายน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าขึ้นดอกเบี้ย ส่วน Bank of America Merrill Lynch เนี่ยก็บอกว่าขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้แน่ๆนะคะ คือกันยายน มีเทรดเดอร์ในตลาดฟิวเจอร์สเท่านั้นเองค่ะ ที่บอกว่าการขึ้นดอกเบี้ยเป็นไปได้น้อยมาก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น น่าจะไปขึ้นเดือนธันวาคม ก็เป็นมุมมองที่ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็แตกต่าง เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดความไม่แน่นอนสูง
ครับ ไอ้ไอ้ไอ้ที่เชื่อว่าจะขึ้นเนี่ยก็คงจะเป็นเพราะอีตา Vice Chairman สแตนลีย์ฟิชเชอร์เนี่ยนะ
อืม
ที่ออกมาเปรยๆทำนองเหมือนว่าจะรอไปทำไมปลายปีก็ขึ้นขึ้นซะเลย ตลาดจะได้ไม่ต้องไปคาดการณ์อะไรก็ขึ้นรู้แล้วรู้แลดไป <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ
ถ้าจะมีผลก็ให้มันออกมาเลยดีกว่า ว่าจะกระทบแค่ไหนอะไรใช่ไหมคะ เดี๋ยวรอรู้กันเราก็น่าจะรู้ศุกร์เช้าตามเวลาบ้านเรา
อืม ใช่ฮะ
ค่ะอืม
อืมส่วนบ้านเรานี่เศรษฐกิจในประเทศก็รัฐบาลก็พยายามกระตุ้นหลายๆเรื่องนะก็ตอนนี้เมื่อวาน
ใช่
kick off กองทุนหมู่บ้านไปแล้วแล้วสิบแปดนี้เข้าใจว่าก็จะมีเรื่อง
อืมใช่
เอส เอ็ม อี นะที่จะปล่อยกู้
ค่ะ
soft loan สี่เปอร์เซ็นต์ เจ็ดปีเนี่ยแสนล้านเนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีกองทุนร่วมทุนให้พวกสตาร์ทอัพอีก
อืม
หกพัน ล้าน
อืม
แล้วเมื่อวานทางนายกก็ไปพูดเกี่ยวกับเรื่องไอ้การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในช่วงแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่สิบสอง
อ่าใช่
ก็มูลค่ารวมๆกันนี่หนึ่งจุดเจ็ดเก้าล้านล้านน่ะต่อเนื่องกันตั้งแต่สองห้าหกศูนย์ยันหกสี่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็มีโครงการประมาณสักสิบแปดโครงการส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเป็นหลักนะโดยเฉพาะเรื่องของรถไฟ
อืม
ท่าอากาศยานมอเตอร์เวย์พัฒนาแหลมฉบังนะแล้วก็สุวรรณภูมิบวกกับอู่ตะเภานะฮะ อันนั้นก็เหมือนกับสร้างโครงสร้างพื้นฐานให้แล้วก็จะมียุทธศาสตร์อีกเจ็ดแปดเรื่องที่จะพัฒนาเศรษฐกิจในช่วงแผนพัฒนาฉบับที่สิบสองเนี่ยนะฮะ
อืม สอง ค่ะ
อืม
บี โอ ไอ ก็เตรียมพิจารณายกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล ซึ่งจะขยายเวลาจาก แปด ปีเป็น สิบสาม ปีด้วยนะคะ แล้วก็จะลดหย่อนภาษีปัจจุบันที่ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า ปีนะคะ ซึ่งก็ถือว่าสำหรับ
อืม
นิคมอุตสาหกรรมก็ได้รับอานิสงส์ไปพอสมควร
ครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาชวนคุยกันเกี่ยวกับวิธีคิดของเศรษฐีใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมอืม
เป็นเรื่องของการหารายได้นะคะ เดี๋ยวกลับมาฟังกันค่ะ
ครับ ครับ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยก้าวสู่ทศวรรษที่ ห้า ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า กว่า ยี่สิบสาม ปีกับความแน่วแน่และตั้งใจบริหารงาน กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่ายธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 หมายโม่ธนาคารออมสิน เช็คจ่ายโอนแจ้ง ง่ายในแอปเดียว น้ำแร่มองเฟลอ น้ำแร่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากธรรมชาติ
พี่คะกองทุน บี แคร์ และ บี แคร์ อาร์ เอ็ม เอฟ ของบลจ.บัวหลวงให้อะไรเราคะ
ให้โอกาสเติบโตไปกับหุ้น Global Healthcare ซึ่งเป็น super sector ที่น่าลงทุนในทศวรรษนี้ เพราะมากขึ้นกับความต้องการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานที่เพิ่มขึ้นตามประชากรโลก เติมเต็มมากขึ้นกับความต้องการการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้น จากคนชั้นกลางและคนชราที่เพิ่มขึ้นทั่วโลก และโอกาสลงทุนมากกว่ากับกองทุนระดับโลก Wellington Global Healthcare Equity Portfolio สอบถามได้ที่ธนาคารกรุงเทพหรือกองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กดแปดผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงและคู่มือภาษี อาร์ เอ็ม เอฟ ก่อนตัดสินใจลงทุน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
กลับเข้าสู่รายการนะวันนี้มีคำแนะนำมาจากสตีฟซีโบนะฮะเป็นนักเขียนหนังสือเอ่อก็เขียนเรื่อง How Rich People Think ก็แนวคิดของบรรดาคนรวยทั้งหลาย
อืม
อ่านะฮะ
ใช่ค่ะ เขาไปสัมภาษณ์มา หนึ่งพันสองร้อย คนทั่วโลกทีเดียวนะคะ
อือฮึ
จริงๆแล้วเนี่ยคนที่แต่งหนังสือเรื่องนี้นะคะสตีฟซีโบเนี่ยนะคะเขาเคยเป็นหนี้ สูงถึง ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐหรือประมาณล้านเจ็ดแสนบาทนะคะแล้วก็เกือบจะเอาตัวไม่รอดทีเดียวแต่ว่าเขาก็เลยไปสัมภาษณ์คนเหล่านี้แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็สร้างตัวเองขึ้นมาแล้วก็สรุปใจความมาได้จากมหาเศรษฐี หนึ่งพันสองร้อย คนเนี่ยว่ามันมีอยู่สิบข้อที่คนพวกนี้มีเหมือนกันแล้วก็
อืม
น่าจะนำไปปรับใช้กับคนทั่วไปอย่างเราได้ตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่ารายได้เนี่ยฝืดเคืองมากเห็นเศรษฐกิจอย่างนี้ก็เลยเอามาเป็นไอเดียนะคะเผื่อใครอยากจะหารายได้เพิ่มอ่ะ
ครับ ข้อแรกเขาบอกว่าในเศรษฐกิจตลาดเสรี ทุกคนก็สามารถทำเงินให้กับตัวเองเท่าไหร่ก็ได้ที่ตัวเองต้องการอ่า
อืม
ก็ก็ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของเสรีภาพในการประกอบสัมมาอาชีวะทั้งหลายนะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปคิดว่าเราไม่มีโอกาสเหมือนคนอื่นเขาเราก็มีโอกาสได้ทั้งนั้นแหละมันขึ้นอยู่ว่าเรามองเห็นโอกาสและคว้ามันหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะภาษิตฝรั่งเขาก็บอกว่าถ้าโอกาสมันไม่มีให้เราคือเขาเปรียบโอกาสเหมือนกับประตูเนี่ยนะคะเขาก็เลยบอกว่าให้
อืม
build the door คือสร้างประตูขึ้นมาให้กับตัวเองเลยอย่ามัวแต่รอจริงๆเมื่อวานเนี่ยมีโอกาสนั่งมอเตอร์ไซค์จริงๆอาจจะไม่ใช่โอกาสคือนั่งบ่อยมากอยู่แล้วนะคะมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยแล้วก็นั่งอยู่ก็คิดนะคะพอดีคนยืนโบกคือมอเตอร์ไซค์วินที่เขาผ่านไปผ่านมาบนท้องถนนเนี่ยค่ะ
อืม อือฮึ
แล้วก็ผ่านวินมอเตอร์ไซค์ที่เขานั่งอยู่เฉยๆเหมือนเป็นวินประจำของเขาที่ไม่ได้ออกไปหาลูกค้าก็เลยคิดในใจว่าเออโอกาสของวินมอเตอร์ไซค์ที่นั่งเฉยๆกับวินมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งบนท้องถนนนี่มันต่างกัน
อืม
ก็คงไม่เหมือนก็คงเหมือนกับคนเราอะค่ะว่าถ้าเราอยู่เฉยๆแล้วรอว่าเออเดี๋ยวคงมีลูกค้าหรือว่าผู้โดยสารเดินมาหาเราเนาะมันก็อีก feel นึงนะก็คือต้องรอคนอื่นเขามาให้โอกาสเราแต่ถ้าเราตั้งใจที่จะขับมันออกไปแล้วก็หวังว่าจะมีคนโบกข้างหน้าแม้ว่าจะไม่มีเลยเนี่ยแต่อย่างน้อยมันก็เพิ่มโอกาสในการเจอผู้โดยสารมากขึ้นนะคะก็อย่าลืมหาโอกาสให้กับตัวเองด้วยนะคะนี่คือข้อแรกอืม
อืม ครับ อืม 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 ข้อสองนะภูมิหลังระดับการศึกษาหรือระดับ ไอ คิว ของคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับทักษะในการหารายได้ของคุณ อันนี้ผมทำให้ผมนึกถึงบิลเกตแล้วก็นึกถึงคนทางไกลที่เขา
อืม สตีฟจ็อบ
เขาเอาคำนี้มาพูดอะที่บอกว่าเออถ้าคุณเกิดมาจนเนี่ย
อ่า
ไม่ได้ความผิดของคุณ
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณเกิดมาจนแล้วก็ตายไปทั้งที่คุณยังจนอยู่เนี่ยเออเนี่ยความผิดของคุณเต็มๆอันนี้คนทางไกลก็มาเสริมทำนองว่าเกิดเอ่อเกิดมาจนตายจน
ยังจนอยู่ อืม
ก็ต้องโทษรัฐบาลซึ่งอันนี้ผมว่าไม่ไม่ค่อยเกี่ยวอะ
อ่า <laughs> ค่ะเขาก็เลยบอกว่าไม่เกี่ยวกันอย่าไปดูถูกตัวเองว่าเอ๊ะรายได้เรามันน้อยเพราะว่าเราไม่ฉลาด
<laughs> อืม
ไอ คิว น้อยจริงๆไม่เกี่ยวเห็นคนที่การศึกษาไม่สูงแต่ประสบความสำเร็จก็เยอะแยะถมไปแถมคนพวกนี้ต้นทุนในชีวิตเขาน้อยกว่าคนที่การศึกษาสูงด้วยซ้ำ
อืม ไม่ เอาแบบคิดเร็วๆเลยเนี่ยแจ็คหม่าเนี่ยนะจ่าแม็กเนี่ยจ่าแม็กของเราเนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้มีระดับการศึกษาอะไรมากมายนะ
ค่ะ
เริ่มต้นชีวิตจากอยากเป็นครูสอนภาษาอังกฤษไปเป็นมัคคุเทศก์นะแล้วก็เห็นโอกาสเรื่องของธุรกิจเนี่ยอีคอมเมิร์ซในจีนเนี่ยก็ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีใช่ไหม
ใช่ อืม ถูกต้องเลยค่ะถือว่าหลายคนเลยนะคะ
อืม ครับ อื ม
ข้อสามนะคะวิธีการหาเงินเร็วที่สุดก็คือการแก้ปัญหาให้คนอื่นเพราะว่าถ้าเราสามารถแก้ปัญหาได้ใหญ่แค่ไหนเนี่ยเงินก็จะดีเท่านั้น
อืมอันนี้เสริมก็คือไม่รู้ผมเคยพูดไปอย่างคือไอ้วิธีการหาเงินให้เร็วที่สุดคือการแก้ปัญหาให้คนอื่นเนี่ยมันตรงกับไอ้ concept ของการทำธุรกิจยุคใหม่เนี่ยเขาบอกมันไม่เกี่ยวกับ
อืม
what หรือว่า pricing หรือว่าอะไร product อะไรแต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องตอบโจทย์ให้ได้ว่า why ทำไม คนเหล่านั้นเขาจะต้องมาใช้
อืม
บริการคุณหรือซื้อ product ของคุณอ่า
อืม อืมหืม
อืมเพราะว่าทุกวันนี้บนโลกของการแข่งขันนี่มันแย่งชิงกันอุตลุดนะ
จ้า
product หน้าตาคล้ายๆกันอ่าแต่นี้ แล้วทำไมเขาจะต้องมาซื้อของคุณเออคุณสร้างสร้างความรู้สึกอะไรให้เขารับรู้ว่าของคุณมันดีกว่าของชาวบ้านยังไงนะฮะอืม
ใช่ อืม ใช่ เหมือน iPhone อย่างที่เราใช้กันเนี่ยมันก็มาจากการที่โทรศัพท์มันมีปุ่มเยอะแยะฟังก์ชันมากมายนะคะ
อืม
สตีฟ จ็อบส์ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคแล้วก็ไปแก้ปัญหาแล้วกันว่าปัญหาของคนใช้โทรศัพท์ก็คือมันเยอะจนเขาเนี่ยรู้สึกมันยากแก่การเข้าใจเขาก็เลยทำให้มันง่ายที่สุดหรือแม้แต่ธุรกิจหลายธุรกิจนะคะอย่างอย่างญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีเอ่อเขาเรียกว่าเป็น
อืม
delivery
อืม
อาหารกลางวัน
อืมฮึ
โดยเป็นคนที่ปั่นจักรยานไปตามออฟฟิศต่างๆนะคะเพราะว่า
ครับ
คนเหล่านี้เขาก็ญี่ปุ่นเขาก็กังวลเรื่องมลภาวะด้วยแล้วก็เขาก็หาทานอาหารยากด้วยนะคะเพราะคนเยอะรถไฟฟ้าแน่นเขาก็เลยมาแก้ตรงจุดนี้คือทุกอย่างถ้าเห็นปัญหามันก็สร้างธุรกิจได้ด้วยเหมือนกันนั่นคือข้อสามค่ะ
อืม ครับข้อสี่อย่าไปฟังคำที่คนอื่นเขามักจะบอกว่าชีวิตต้องเสียสละดิ้นรนหรือ
อืม
เวลาที่คนอื่นบอกว่าคุณควรพอใจในสิ่งที่มีอยู่อันนี้ก็คือเอ่อก็หมายความว่าถ้าเกิด
อืม อย่าถ่อมตัวเยอะ
อืมอืม
ใช่ค่ะเขาบอกว่าให้เราเนี่ย เอ่อเหมือนกับมีความหวัง หรือว่าไม่ก็มีกำลังใจหรือว่ามีฝันแล้วก็พยายามไปให้ได้อย่าไปแบบโอ้พอแล้วแต่จริงๆมาแล้วแต่คนมากกว่าผมว่าเรื่องแบบนี้นะคะก็ไปบังคับกันไม่ได้
อืม
ส่วนข้อห้าค่ะก็คือมีเป้าหมายในการหารายได้เพิ่มซึ่งต้องมีเป้าหมายแบบชัดเจนเป็นรูปธรรมและตั้งตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะไม่ใช่บอกอยากจะมีรายได้เพิ่มแต่ไม่รู้เพิ่มเท่าไหร่มันก็ไม่มีแรงจูงใจ
ฮะ อืมฮึ อืม
อืม
อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวมาต่ออีกห้าข้อนะฮะ
ได้เลยค่ะ
ฮะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยก้าวสู่ทศวรรษที่ ห้า ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า กว่า ยี่สิบสาม ปีกับความแน่วแน่และตั้งใจบริหารงาน กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่ายธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน ศูนย์ สอง ห หกสองหก เจ็ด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  ไมโมธนาคารออมสิน เช็คจ่ายโอนแจ้ง ง่ายในแอปเดียว น้ำแร่มองเฟลอ น้ำแร่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากธรรมชาติ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
อ่ะกลับมาเกี่ยวกับเรื่องแนวคิดเศรษฐีนะ มาที่ข้อที่หกอ่าเขาบอกให้ขจัดความกลัวและอคติเกี่ยวกับเงิน ปรับแนวคิดให้มองเงินเป็นสิ่งดีๆ เป็นอิสรภาพโอกาสและความอยู่ดีกินดีอ่า
อืมใช่ค่ะ
ก็คือไม่ต้อง
คือคนเนี่ย
อ่าเชิญฮะ
ค่ะ คนชอบคิดว่าพอพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยเราจะกลายเป็นคนโลภเป็นคนแบบโอ้โหทุนนิยมจัดหรือเปล่าหวังที่จะรวยคิดถึงแต่เรื่องภายนอกนะคะไม่ดูเรื่องจิตใจแต่จริงๆมันไม่ใช่มันแค่เป็นด้านหนึ่งที่ถูกบิดเบี้ยวจากคนบางกลุ่มเท่านั้นนะคะเราไม่ควรไปมองเงินเป็นเรื่องที่น่าขยะแขยงหรือว่าน่ากลัวขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเขาก็บอกว่าอยากให้มองเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าเพราะจริงๆเนี่ยมีเงินและชีวิต
อืม
อย่างเดียวเลยที่คนรู้สึกได้คือมันมีทางเลือก เราสามารถเลือกทำสิ่งที่เรารักได้ไม่ต้องพยายามฝืนเพราะว่าเอ้ยยังไงฉันต้องหาเงินต้องใช้หนี้ต้องผ่อนบ้านผ่อนรถเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียอะไรต่างๆนะคะก็มองเงินให้เป็นสิ่งที่ดีดีกว่า
อืม อืม ก็อย่า
จะได้มีความสุขกับมัน
พูดง่ายอย่าองุ่นเปรี้ยวอ่ะบอกว่าเงินไม่สำคัญหรอกแต่แหมตราบใดที่ไม่มีเงินชีวิตมันก็ลำบากนะ
ใช่ค่ะ ข้อเจ็ด
ข้อเจ็ดความรวยไม่ใช่อภิสิทธิ์แต่เป็นสิทธิ์ที่ทุกคนเราควรมี
อืม
โดยเฉพาะเมื่อเราทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะฮะอืม
อืมจริงค่ะหลายคนบอกว่าทำของฟรีเนี่ยไม่ได้เงินไม่ทำหรอกต้องอะไรที่มีได้เงินทั้งนั้นเท่านั้นนะคะแต่จริงๆเชื่อไหมว่าหลายคนที่เขาทำของฟรีไปก่อนเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยทำด้วยความตั้งใจนะคะไม่ได้ทำเพราะหวังผลในอนาคตแต่ว่าอยากให้อยากแบ่งปันชอบที่จะช่วยเหลือเนี่ยแต่สุดท้ายเม็ดเงินมันก็จะตามมาเอง
ก็อืม อืม ก็
อย่างครูอ้อยฐิตินาถ ณ พัทลุงตอนแรกๆเนี่ยนะคะเขาก็เป็นการช่วยเหลือคนซะเยอะอันอันนี้คนพอดีนึกขึ้นมาได้นะคะแต่ตอนนี้คนก็ไม่รู้ว่าเขาดำเนินธุรกิจอะไรยังไงแต่ว่าถามว่าณวันนี้เขาก็สามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเองแล้วก็มีเงินจำนวนมากทีเดียวจากวันแรกที่ติดหนี้แล้วก็
ครับ อืม
เป็นตัวเลขหลายล้านนะคะซึ่งก็ถือว่าเกิดจากการให้ก่อนแล้วก็ รับทีหลัง you get more than you give when you give more than you get นะตามภาษิตฝรั่ง
อืมแต่อันนี้ก็มีอย่างที่ว่านะความรวยไม่ใช่อภิสิทธิ์คือไม่ใช่ว่าพอรวยแล้วเย่อหยิ่งนะจะไปไหนต้องมีคนพี่นอบพี่เทาอันนั้นก็อันนั้นก็ไม่ควรนะฮะ
อืม ค่ะ
อืมข้อแปดอย่ารอให้คนอื่นหยิบยื่นโอกาสให้คุณคุณไม่มีทางรวยโดยมีผู้อื่นมาช่วยเหลืออุ้มชูหากคุณอยากสร้างรายได้เพิ่มก็ต้องสร้างโอกาสให้ตัวเองไม่ยืมมือคนอื่นนะฮะ
อืม อืม
อันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่าอันนี้ก็เพิ่มเติมนิดนึงว่าในหลายๆ
ก็คล้ายๆ
concept เขาก็บอกว่า ไอ้เรื่องการที่จะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเนี่ยมันก็ทำได้ไม่ถึงขนาดว่าต้องโอ้โหต้องดิ้นรนทุกอย่างเอง
มีศักดิ์ศรีค้ำคออย่างนี้
อืมอืม เพราะว่าไอ้การเอ่ยปากขอเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็ช่วยให้เราไปถึง
ค่ะ
จุด ที่เราเอ่อต้องการได้
อืม
นะฮะคือเราไม่สามารถทำอะไรสำเร็จได้ด้วยคนเดียวอ่ะไม่ง่ายนะฮะอืม
ใช่ค่ะ ข้อเก้านะคะเขาบอกว่าเลิกกังวลเรื่องเงินน้อยสักทีแต่ว่าให้ใช้สมองไปกับการหารายได้เพิ่มแทนนะคะเพราะการกังวลเนี่ยไม่ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นแต่ว่าถ้ามีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยจะช่วยเราได้แน่นอน
อืมครับ
เพราะหลายคนไปบ่นเนาะว่าโอ้ยเงินน้อยจังเลยโอ้ใช้ไม่พอทำไงดีเจ้านายไม่ขึ้นเงินเดือนให้
อืม
เออลูกก็ใช้ตังค์เยอะคือมัวแต่บ่นแต่เอาเวลาเนี่ย ของชีวิตซะส่วนใหญ่เนี่ยไปทำแต่เรื่องที่เป็นนกาทีฟคือคิดแต่เรื่องแบบนี้แทนที่จะเอาไปหาว่าเออเราจะหารายได้เพิ่มแบบไหนดีเราจะเก็บออมยังไงดีลดค่าใช้จ่ายได้ยังไงบ้างนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าเลิกกังวลเถอะแต่ว่ามา
อืม อืม
คิดหาวิธีทางแก้ไขดีกว่า
ครับ
ก็คือไปหารายได้เพิ่ม
อืม ข้อสุดท้ายก็คือเลิกบอกตัวเองว่าความรวยสำหรับเรามันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของเราเราต้องสร้างรายได้ด้วยตัวเองนะฮะอันนี้ก็สำหรับบางคนอาจจะบอกว่าแหมเราฟ้ากำหนดมาให้เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยความจริงเนี่ยเขาอาจจะกำหนดให้คุณยิ่งใหญ่กว่าที่คุณเป็นอยู่ทุกวันนี้ก็ได้แต่คุณก็ไปคิดว่าฟ้ากำหนดมาอย่างนี้
อืม ใช่ <laughs> ก็เลยทำตามแบบนั้นไป
อืมถูก
อ่าสุดท้ายก็อาจจะไม่ได้อย่างที่ปรารถนานะคะ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นสิบข้อคิดดีๆมาฝากกันละกันนะคะสำหรับใครที่ท้อแท้ช่วงนี้พอดีคุยกับคนเยอะพอสมควรช่วงนี้คนแบบพื้นชาวบ้านทั่วไปคนธรรมดาทำมาหากินเนี่ยค่ะบ่นอุบเลยค่ะว่าโอ๊ยธุรกิจแย่เงินฝืด
อืม
ค่าเช่าบ้านไม่มีจ่ายอะไรเงี้ยค่ะโอ้คนรู้สึกได้ถึงเศรษฐกิจอึมครึม
อืม
แบบแท้จริงนะคะสำหรับคนที่ทำมาหากินทั้งหลายก็เลยอ๋อ
อืม
งั้นเรามาดูวิธีการหารายได้กันดีกว่าใครรู้ดีๆแบบนี้ก็
ครับ
ต่อด้วยนะคะ
คือผมเสริมกันระหว่างเวลาเหลือเนี่ยคือก็ส่วนหนึ่งก็คืออย่างส่วนตัวผมนะถ้าคิดถึงว่าในสภาพการเศรษฐกิจตกสะเก็ดแบบนี้ก็แน่นอนนะทุกคนก็รายได้มันก็ มันก็น้อยกว่าที่เราเคยได้รับนะด้วยเหตุปัจจัยหลายๆอย่างนะฮะแต่ว่า
อืม
ถ้าเราอยู่เฉยๆอย่างที่คุณเฟิร์นว่าหรือว่าเรามัวแต่คิดบ่น ด่ารัฐบาลมั่งโทษนู่นโทษนี่มันไม่มีประโยชน์อ่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมคิดก็คือเอ๊ะหาอะไรใหม่ๆทำเพิ่มดีกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็จะคิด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 อะไรของผมไปเรื่อยนะ
อืม ค่ะ
นะแล้วก็เดี๋ยวมันก็คลิกออกมาเองอะนะฮะเอ่อทำนั่นไหมทำนี่ไหมลองทำนู่นทำนี่ไป
ใช
เดี๋ยวมันจังหวะเวลาหรือว่าไอเดียบางอย่างมันคลิกขึ้นมาเนี่ยมันมันก็มันก็ลงล็อกของมันเองอะแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่คิดแล้วเราไม่เอ่อหรือคิดเฉยๆแต่ไม่ทำเนี่ย
ไอเดียเกิด อืม อืม
ก็ไม่มีประโยชน์มันก็มันก็อยู่ในสมองเราอย่างนั้นแล้วเราก็นั่งถามตัวเองว่าเอ๊ะมัน work ไหมเนาะมัน work ไหมเนาะก็ไม่มีประโยชน์ก็ลงมือซะเลย
อืม ค่ะ
นะฮะเดินชนไปเถอะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่
จะ
work มันมันก็แตกเอง
รู้เอง ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> อือฮึ มันก็เหมือนในการทดลองทางวิทยาศาสตร์ของบรรดานักวิทยาศาสตร์ชื่อก้องโลกที่คิดค้นอะไรสารพัดเนี่ยเขาก็ทำอะไรที่ไม่
ก็ อืม
work เลยตั้งเยอะตั้งแยะเขาแค่คิดว่าเอ๊ะทำไงมนุษย์จะบินในอากาศได้เขาก็คิดไปคิดไปทำไปทำมาเขาก็ทำเครื่องบินได้ใช่ไหมอืม
อืม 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 เหมือนไอน์สไตน์เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาล้มเหลวหนึ่งพันครั้งนะเขาแค่เจอหนึ่งพันวิธีที่ไม่ได้ผล
อืม
คือเขามองแบบนี้จริงๆแล้วเขาก็เลยหาวิธีที่หนึ่งพันหนึ่งแล้วก็โอเคสำเร็จกลายเป็นผู้ที่อยู่ในประวัติศาสตร์โลกมาอย่างยาวนานทีเดียวนะคะมีข่าวประชาสัมพันธ์ทิ้งท้ายนะคะฝากท่านผู้ฟังนะคะสำหรับใครที่อยากจะไปคุยกับผู้จัดการกองทุนว่าตลาดผันผวนแบบนี้จะแตะหรือเปล่านะคะแล้วก็มองทิศทางทั้งช่วงสุดท้ายของปีบวกกับปีหน้ายังไงนะคะบลจ.กรุงศรีก็เชิญชวนร่วมงานที่ชื่อว่าพบผู้จัดการกองทุนบลจ.กรุงศรีเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลมุมมองเศรษฐกิจตราสารทุนตราสารหนี้รวมถึงการลงทุนในและต่างประเทศด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็จะได้เรียนรู้การบริหารกองทุนของบลจ.กรุงศรีลงถึงข้อมูลในไตรมาสที่สี่ด้วยวัน
อืม ครับ อืม
นี้เลยนะคะสิบห้ากันยายนช่วงบ่ายถ้าใครว่างบ่ายสองถึงสี่โมงนะคะเริ่มลงทะเบียนในบ่ายโมงครึ่งก็ไปได้ที่ Access Place นะคะที่บลจ.กรุงศรีถ้าจำไม่ผิดอยู่ตรง สถานีรถไฟฟ้าเพลินจิตนะคะแล้วก็อ๋อสถานีรถไฟฟ้าชิดลมแต่ว่าชื่อว่าเพลินจิตทาวเวอร์นะคะซึ่งใครที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยนะคะจากรายการบอกด้วยนะคะว่ามาจากรายการปฏิบัติการพลิกชีวิตนะคะของพี่โก้เนี่ยยี่สิบท่านเนี่ยนะคะ
อืม ครับ อืม ฮะ
ก็สามารถที่จะเข้าไปได้เลยรับแค่ยี่สิบท่านสำหรับรายการเราเท่านั้นโทรไปเลยนะคะสำหรับบ่ายนี้ใครว่างโทรไปจองก่อนศูนย์สองค่ะหกห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดนะคะต่อห้าเจ็ดสองศูนย์
อืม
ห้าเจ็ดสองสอง ห้าเจ็ดสองสามและห้าเจ็ดสองสี่นะคะอีกรอบหนึ่งนะคะศูนย์สองหกห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดต่อห้าเจ็ดสองศูนย์
อืม
ห้าเจ็ดสองสอง ห้าเจ็ดสองสามและห้าเจ็ดสองสี่นะคะไม่มีค่าใช้จ่าย
วันวันวันไหนนะอีกทีฮะ
วันนี้เลย
วันนี้นะอ๋ออ้าว
สองค่ะโทรเลยนะคะ
อ้าวงั้นกินข้าวเที่ยงเสร็จปุ๊บไปเลย
โอเคแต่ต้องจองก่อนยี่สิบที่สำหรับรายการเรา
ครับ
ค่ะ
อ่ะอ่ะลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่คะ ทำไมกองทุน B Global มาพร้อมแต้มต่อการลงทุนคะ
ถ้าอยากรู้ว่าเพราะอะไรวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้เวลาบ่ายโมงครึ่งไปเจอกันที่งานสัมมนาเป็นเจ้าของธุรกิจระดับโลกในจังหวะที่น่าลงทุนไปกับ B Global ภายในงานพบนักเศรษฐศาสตร์ผู้จัดการกองทุนของกองทุนบัวหลวงและผู้เชี่ยวชาญจากเวลลิงตันสำรองที่นั่งได้ที่กองทุนทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด กองทุน B Global โอกาสเติมเต็มความมั่งคั่งจากหุ้นชั้นนำระดับโลกผู้ลงทุนต้องเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน